เราเป็นผู้นำด้านโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้า เครื่องวาดแพทเทิร์น และกระดานลอกแบบครบวงจร สอนการใช้งานให้ทุกท่านที่สนใจต้องการเรียนรู้ด้านโปรแกรมเสื้อผ้า หรืออยากเรียนรู้ว่าการใช้งานโปรแกรมสร้างเสื้อผ้าแตกต่างจากการสร้างแพทเทิร์นมือลงบนกระดาษอย่างไร โปรแกรมและเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้า ราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่น ได้เงินหลักล้าน ต้องการชุดใหญ่หน้ากว้าง เจ็ดสิบสอง นิ้ว ก็เพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่ ผ่อนได้ สิบ เดือน ไม่เสียดอกเบี้ย เรามาพร้อมเครื่องวาดแพทเทิร์น และสาธิตให้ท่านดูถึงที่โรงงาน ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับ เราสอนการใช้งานโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถ้าท่านต้องการทราบว่าการใช้งานโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าจะดีกว่าสร้างมืออย่างไร เรามีเครื่องให้ท่านทดลองใช้ฟรี ที่โรงงาน ถ้าท่านไม่พอใจ หรือคิดว่าไม่ดีจริงอย่างที่เราพูดไว้ ท่านก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับกระบวนการตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับ ในอุตสาหกรรมการเมนต์ทั่วไป อ่าทีนี้ ทุกคนเนี่ยก็คงได้เรียนมาในหลักการสร้างแพทเทิร์นตามที่โรงเรียนสอนตัดเสื้อในประเทศไทยสอนทั่วไปนะครับ ก็คือสอนแพทเทิร์นมือกระดาษใช่ไหมครับที่ทุกโรงเรียนเอากระดาษมาแล้วก็ ตีเส้นตีกรอบกระโปรง วัดสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ก็คือทุกวันนี้ บางคนอาจจะยังทำแบบนั้นอยู่นะครับ ทีนี้เรา คิดไหมว่าก็คือจะเปลี่ยนจากระบบการทำแพทเทิร์นแบบเก่าๆเนี่ยกระดาษเนี่ยมาสร้างในโปรแกรม คอมพิวเตอร์ ซึ่งมันเร็วกว่าแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษให้รกเต็มโรงงานสะดวกรวดเร็ว การ เกรดไซส์ปกติเราเราเกรดด้วยมือใช่ไหมครับก็คือทำทีละไซส์ ทำ size base ก่อนไซส์ S แล้วก็ขยายออกไปครึ่งนิ้วเอาสิบไซส์เราก็ต้องขยายสิบเส้น แล้วก็ก๊อปกระดาษแข็งออกไปสิบไซส์นี้จะดีกว่าไหมถ้าสมมุติว่า เราถ้าทำในโปรแกรมเป็น size base ปุ๊บใส่ค่าเกรดออกไปค่าห้าห้าครึ่งเซนปุ๊บสิบไซส์มันจะออกมาสิบเส้นเลยสีแตกต่างกันมันก็จะเร็วกว่า pattern มือเยอะเลย แล้ว ต่อไปก็คือการวาง mark วาง mark เนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยโรงงานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะวาง ผ้าเป็นชั้นๆห้าสิบชั้นร้อยชั้นอ่าเสร็จแล้วเอาบล็อกกระดาษแข็งที่แขวนอยู่ ข้างผนังเนี่ยเอามาวางบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วก็เอาชอล์กขีดเสร็จแล้วก็ช่างตัดก็เอาเลื่อยไฟฟ้าตัดทีนี้ถ้าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะวางให้แบบคำนวณผ้าวางอัตโนมัติแบบประหยัดผ้าที่สุด ซึ่งรวดเร็วใครใครจะวางก็ได้ไม่ต้องอาศัยคนที่มีความรู้มันก็จะประหยัดผ้าซึ่งตรงนี้เป็นกำไรของเราละก็คือว่าถ้าร้อยชั้นเนี่ยประหยัดหนึ่งนิ้วก็คือประหยัดร้อยนิ้วซึ่งตรงนี้ โปรแกรมจะคำนวณได้ประหยัดกว่าคนคำนวณเยอะเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญรวดเร็วแล้วก็ใครวางก็ได้มันก็จะวางแบบประหยัดที่สุดเสร็จแล้วเราก็พอตออกมาด้วยเครื่องวาด pattern แบบต่างๆของเราอ่าทีนี้เราก็จะมีหลายแบบก็คือตั้งแต่หน้ากว้างเจ็ดสิบสี่เซนเมตรสามสิบเมตรหกสิบหกจนกระทั่งถึง เมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบก็แล้วแต่หน้าผ้าสามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบนิ้วเจ็ดสิบสองนิ้วอ่าเป็นแบบปากกาปากกาธรรมดาหรือก็เป็นแบบหัว inkjet ก็ตรงนี้ก็คือแล้วแต่ budget ของแต่ละคนนะครับว่าจะมีสูงขนาดไหน ก็จะมีหลายแบบ อันนี้คือคร่าวๆระบบการผลิตกระบวนการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปโดยทั่วไปนะครับ